ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนคู่ที่เลือกมาคุยกันเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแมนยูไปต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกต่อไปทางแมนยูก็เป็นฝ่ายแมนยูที่ เบียดเอาชนะได้2-1นะได้ประตูจากทาง ลัสมุตฮอยลุนแล้วก็มาได้ลูก ที่ 2 จากทางแม็กโทมิเน่นะที่เป็นตัวสำรอง super sub ลงมานะก็เบียดเอาชนะวิลล่าไปได้2-1ก็กินเต็มกันไปนะสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper ศุกร์เสาร์อาทิตย์กิน 3 วันติดเลยนะวันศุกร์ได้ดอร์ทมุนด์วันเสาร์ได้เบอร์ลี่วันอาทิตย์ได้ทางแมนยูนะก็กินเต็ม 3 วันรวดเลยนะมี กินมุมหนึ่งนะเมื่อวันเสาร์นะก็ถือว่ากินเต็ม 2 วันนะแล้วก็กินได้มุม 1 วันหนึ่งเนาะ มาถึงฟุตบอลของวันนี้ก็ยังเป็นพรีเมียร์ลีกนะคู่สุดท้ายของ week นี้นะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับเชลซีวันนี้เล่นกันที่บ้านของคริสตัลพาเลซสนามเซลเฮิร์ตพาร์คนะเตะกันเวลาตี 3เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง คริสตัลพาเลซเจอกับเชลซีวันนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้นะมาเล่นกันที่บ้านของคริสตัลพาเลซสนามเซลเฮิร์ตพาร์คอุณหภูมิที่ลอนดอนวันนี้ 6 องศาแล้วก็ไม่มีฝนนะมาดูที่ Head to Head กันก่อน Head to Head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดนี่เป็นทางฝั่งทีมเยือนเชลซีเก็บได้เรียบเลยนะชนะมากชนะน้อยแค่นั้นเองนะเชลซีชนะได้ทั้ง 6 แมตช์เลยนะไล่มา 3-0 1-0 2-0 2-1 1-0 แล้วก็ 2-1 ตามลำดับนะก็คือ 6 แมตช์หลังสุดนี่เชลซีจะแย่ยังไงแต่เวลามาเจอคริสตัลพาเลซนี่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะอาจจะเบียดบ้างนะใน 3-4 แมตช์สุดท้ายมี 2-1 1-0 2-1 นะแต่ก่อนหน้านั้นมี 2-0 มี 3-0 ให้เห็นเนาะก็ยังเหนือกว่าทางคริสตัลพาเลซทุกกระบวนท่านะถ้าเทียบกันเรื่อง head to head เนาะก็เชลซี 6 แมตช์หลังสุดดีกว่าทางคริสตัลพาเลซเยอะเลยนะ ชนะทั้ง 6 แมตช์เลย มาดูตารางคะแนนกันหน่อย เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 นะ 23 เกมมี 24 แต้ม ชนะ 6 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไปถึง 11 เลยสำหรับทางคริสตัลพาเลซปัญหาของพาเลซก็คือในเกมลุกนะ ตอนนี้ในเกมลุกยิงได้แค่ 26 ประตูเท่านั้นเองนะ แล้วก็เสียไป 40 ประตู ส่วนเชลซีทีมเยือนตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 นะ 23 นัดมี 31 แต้ม ชนะ 9 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 10 นะ เชลซีตอนนี้ก็ตามอันดับ 10 อยู่ 1 แต้มนะ ถ้าสมมุตินะว่าเชลซีเก็บได้ 3 เป็น 34 ก็จะขยับขึ้นไปเป็นอันดับ 10 แทนวูฟนะ แต่ยังไม่แซงไบรตันเนาะ ส่วนพาเลซนี่ตอนนี้ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลโซนตกชั้นเท่าไหร่นะ โซนตกชั้นตอนนี้ 19 แต้มเอเวอร์ตัน พาเลซมี 24 ก็ห่างกันอยู่ 5 เนาะ ก็ยังถือว่าไม่ปลอดภัยซะทีเดียวเลยนะสำหรับคริสตัลพาเลซเนาะ ส่วนเชลซีก็ฤดูกาลนี้ไปเน้นหนักเลยในบอลถ้วยนะ บอลถ้วยเข้าชิงไปแล้วลีกคัพนะ แล้วก็ FA คัพก็เข้ารอบไปแล้วนะ ตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยดีนะ แต่สถานการณ์ในบอลถ้วยกำลังไปได้สวยสำหรับเชลซี ตอนนี้ทางเจ้าบ้านพาเลซอยู่ที่ 15 แล้วก็ทีมเยือนเชลซีอยู่ที่ 11 มาดู 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง 2 ทีมกัน 6 แมตช์หลังสุดของทั้งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยที่ 3-4 นัดหลังนี่ไม่ดีเลยนะ โดนเยอะตลอดเลย โดนอาร์เซนอลไป 5-0 แล้วก็มีมาชนะเชฟยู 3-2 นัดล่าสุดก็เพิ่งมาโดนไบรตันอัดไป 4-1 นะ ฟอร์มหลังสุดไม่ดีเลยนะ 4 นัดหลังสุดนี่แพ้ไปถึง 3 นะ ส่วนทางฝั่งเชลซี 6 แมตช์หลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 2 นัดหลังสุดก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้นะ ในบอลถ้วยอย่างที่บอกนะ โอเคเลยสำหรับเชลซีนะ เข้าชิงคาราบาวคัพกับลิเวอร์พูลแล้ว FA คัพก็เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ ชนะแอสตันวิลล่าไป 3-1 เมื่อตอนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะ แต่สถานการณ์ในบอลลีกไม่ค่อยดีนะ 2 นัดหลังสุดนี่แพ้ลิเวอร์พูล 4-1 แล้วก็แพ้วูฟ 4-2 คาบ้านเลยนะ แต่ดูรวมๆถ้าเทียบตามตัวเลขนะ 6 แมตช์หลังสุดเชลซีจะดีกว่านิดๆเนาะ ชนะไป 3 แมตช์นะ ส่วนทางคริสตัลพาเลซนี่ชนะ 2 แมตช์เท่านั้นเอง มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกัน พาเลซเวลาเล่นในบ้าน 6 แมตช์หลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 4 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะ 2 แมตช์แล้วก็เสมอ 2 แมตช์มีชนะเชฟยูกับชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มีเสมอกับไบรตันแล้วก็เสมอกับเอเวอร์ตันที่แพ้ 2 แมตช์ก็มีแพ้ลิเวอร์พูลกับแพ้บอร์นมัธนะเวลาเล่นในบ้านก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะสำหรับคริสตัลพาเลซนะมีแพ้มีชนะมีเสมอให้เห็นตลอดส่วนทางเชลซีเวลาออกไปเยือนไม่ดีเลยนะจำได้เลยนะนัดที่แล้วผมดูว่าเชลซีออกไปเยือนไม่ดีนะเจอกับแอสตันวิลล่าผมให้ลองไปแต่อยู่ดีๆโอ้โหไปชนะ3-1เลยนะ6แมตช์หลังสุดที่ออกนอกบ้านนะแพ้ไปถึง4นะแล้วก็ชนะ2นะชนะนัดล่าสุดนะเจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็มีชนะลูตัน3-2นอกนั้นแพ้นะแพ้ลิเวอร์พูลแพ้มิดเดิลสโบแพ้วูฟแล้วก็แพ้เอเวอร์ตันออกนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทางเชลซีนะพาเลซในบ้านก็ไม่ดีนะทางเชลซีเวลาออกไปเยือนไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ว่าแก้ตัวได้ในนัดล่าสุดนะในฟุตบอลถ้วยนะสำหรับเชลซีนะชนะแอสตันวิลล่าไป3-1มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน คริสตัลพาเลซ 27 เกมยิงได้ 30 เสีย 46 ส่วนเชลซี 32 เกมยิงได้ 57 เสีย 44 ตัวเลขในเกมรุกเชลซีดูดีกว่าเยอะนะ 1.78 ประตูนี่ก็คือเป็นตัวเลขที่พอรับได้ละนะสำหรับทีมใหญ่ๆอย่างเชลซี แต่ตัวเลข 1.11 ของคริสตัลพาเลซเนี่ยมันจะดูต่ำไปนิดนึงนะสำหรับประตูในเกมรุกเนาะดูเทียบประตูเกมรุกเกมรับของทางคริสตัลพาเลซนี่ต่างกันเยอะนะเสีย 1.7 แล้วก็ได้ 1.1 เท่านั้นเองนะส่วนทางฝั่งเชลซีตัวเลขยังดีกว่านะได้ 1.78 แล้วก็เสีย 1.38 ก็ดีกว่าทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะในเรื่องค่าเฉลี่ยประตูได้เสียเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนโอ้เยอะทั้งคู่เลยนะทั้งสองฝั่งเลยมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซก่อน ชิคดูกุเล่ล็อบโฮดิ้ง เอเซ่โอลิเซ่มาร์เกฮีแล้วก็ซาคีแล้วก็โจเอลวอร์ดนะลงสนามไม่ได้ทั้งหมดเลยเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะก็หนักเลยล่ะมาร์เกฮีเป็นหัวใจในเกมรับของทางคริสตัลพาเลซแล้วก็หัวใจในเกมรุกของคริสตัลพาเลซ2ตัวลงสนามไม่ได้เลยทั้งเอเบราชีเอเซ่แล้วก็มิเคลโอลิเซ่นะ2ตัวนี้สำคัญในเกมรุกของคริสตัลพาเลซมากๆเลยนะลงสนามไม่ได้ทั้งคู่เนื่องจากอาการบาดเจ็บเนาะส่วนทั้งฝั่งเชลซีก็เยอะไม่แพ้กันนะเวลี่โฟฟาน่าลีเจมคูคูเรยาลาเวียโรเบิร์ตซานเชส อูชุกวูแล้วก็เทเวอร์โชลูบาแล้วก็รีไวโควิลลงสนามไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นตัวในเกมรับนะโฟฟาน่าลีเจมคูคูเรยาลาเวีย ชาโลบาโควิลนี่เป็นเกมรับหมดเลยนะแล้วก็มีโกโรเบิร์ตซานเชสนะตัวในเกมรุกนี่พร้อมลงสนามหมดนะแต่ตัวในเกมรับนี่ดูกระพ้องกระแพงหน่อยสำหรับทางเชลซีเดี๋ยวไปดูกันว่า 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้มีใครกันบ้างทางเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซ 4-3-3 นะโกเป็นดีนแฮนเดอร์สันเซนเตอร์แบ็ก2ตัวต้องใช้ริชาร์ดกับแอนเดอร์สันมายืนคู่กันนะมาเกฮีตัวหลักไม่อยู่นะทางฝั่งซ้ายเป็นไทลิกมิเชลทางฝั่งขวาเป็นมูนยอสตรงกลางเป็นเจฟเฟอร์สันเลอมา วาตัน แล้วก็ฮิวนะข้างหน้า3ตัวเป็นมาเตต้าเจฟฟี่ชลุปแล้วก็จอร์แดนอายิวส่วนทางฝั่งเชลซี 4-2-3-1 นะโกเป็นเปโตวิชนะเซนเตอร์แบ็กวันนี้ใช้ดาซีซี่ยืนคู่กับบาดิชายทางฝั่งซ้ายเป็นเบนชิเวลทางฝั่งขวาเป็นเมโลกาสโต คู่กลางเป็นไซเซโดยืนคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสนะตัวรุก3ตัววันนี้ถอยแจ็คสันลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะยืนคู่กับคอนเนอร์กาเลเกอร์แล้วก็มาดูเอเก้และก็ดันทางโคพาเมอร์ไปเป็นหน้าเป้าอ้าวไม่มีรายชื่อของลาฮีมสเตอร์ลิงนะนัดที่แล้วก็ไม่มีนะไม่รู้โดน drop ไป 2-3 นัดแล้วนะสำหรับลาฮีมสเตอร์ลิงนี่คือ 11 ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กันราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางทีมเยือนเชลซีไปเป็นต่ออยู่ครึ่งควบลูกสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนวันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนเชลซีนะขอเชื่อใจเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะโดยตัวผู้เล่นของเชลซีพร้อมกว่าทางคริสตัลพาเลซเยอะเลยนะวันนี้ ประเด็นใหญ่เลยที่เลือกเชลซีเนี่ยคือเรื่องตัวเลขอาจจะเหนือกว่านะใน head to head อาจจะเหนือกว่าใน ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียแต่ว่าฟอร์มหลังสุดนี่พอๆกันเลย แต่ที่ตัดใจมาเลือกทางเชลซีเพราะว่าทางคริสตัลพาเลซเนี่ยไม่มีตัวหลักๆนี่คือหลักจริงๆเลยนะมาร์คเกฮีในเกมรับแล้วก็ในเกมรุกไม่มีโอลิเซ่กับไม่มีทางเอเซ่นะ2ตัวนี้เป็นหัวใจหลักของทางเกมรุกของคริสตัลพาเลซเกมรุกที่ว่าทื่อๆอยู่แล้วนะขาด2ตัวนี้ไปน่าจะยิ่งทื่อๆหนักวันนี้เชลซีมีโอกาสที่ดีที่จะเก็บ3แต้มเลยนะตัวหลักในเกมรุกก็ยังอยู่หมดนะแล้วแต่พอจะเลือกใช้เลยนะไอ้ทางเอ็นคุนคูก็ยังอยู่นะมูดิกก็มีสเตอร์ลิงก็มีนะแต่ดูจากรายชื่อวันนี้ทั้ง3ตัวที่พูดมาอาจจะเป็นตัวสำรองไปก่อนเนาะแล้วทางตัวรุกอย่างโคพาเมอร์เนี่ยก็มีสกอร์ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะวันนี้ถ้ากองหน้าของทางเชลซีไม่ยิงทิ้งยิงขว้างผมคิดว่าน่าจะมีถึง2ลูกนะสำหรับเจอกับ คริสตัลพาเลซในชั่วโมงนี้เนาะที่เล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะวันนี้โอกาสให้โอกาสเชลซีอีกทีนะจะเชื่อใจเชลซีอีกสักทีนะวันนี้ไปเยือนเขาด้วยนะต่อเขาครึ่งควบลูกแต่ว่าดูจากคู่แข่งทางคริสตัลพาเลซไม่น่าจะมีฤทธิ์ในเกมรุกเลยนะวันนี้น่าจะได้ตั้งรับอย่างเดียวนะจะโดนมากโดนน้อยแค่นั้นนะวันนี้ขอเชื่อใจเชลซีอีกสักทีนะเชลซีทีมเยือนไปต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนเชลซีสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ